าง กกต. เพิ่นออกมาสรุปภาพรวมค่ะ ในการผลเลือกตั้งนะคะ อบจ. เตรียมหย่อนบัตรใหม่สี่เขตค่ะ เพราะว่าเจอบัตรเขย่งนะคะ อีกห้าจังหวัดนำกัน เพิ่นก็มีการออกมาบอกอีกค่ะว่าตัดสินใจบ่ผิดนะคะ ที่มีการจัดการเลือกตั้งขึ้นในวันเสาร์นะคะ โดยผู้ออกมาใช้สิทธิ์เนี่ยก็ถือว่าน้อยกว่าที่คาดไว้ค่ะ นายแสวง บุญมีค่ะ เลขาธิการ กกต. ค่ะ แถลงสรุปภาพรวมการเลือกตั้งสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดค่ะ และก็นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด เมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 ว่าในส่วนของการมาเลือกตั้งนายก อบจ. นะคะ มีผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งนะคะ จำนวน 27,991,587 คน แต่ว่าออกมาใช้สิทธิ์นะคะ เพียงแค่ 16,362,185 คน คันคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็อยู่ที่ 58.45 เปอร์เซ็นต์ ถือว่าลดลงจากการเลือกตั้งในปี 2563 ประมาณ 4 เปอร์เซ็นต์ค่ะ โดยในจำนวนนี้เป็นบัตรดีนะคะ จำนวน 14,272,694 ใบ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ 87 เปอร์เซ็นต์นะคะ จุด 23 นำกัน ส่วนบัตรเสียอยู่ที่ 931,290 ใบ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ 5.69 เปอร์เซ็นต์ และก็บัตรที่บ่ได้เลือกผู้สมัครผู้ใดเลยนะคะ อยู่ที่ 1,158,201 ใบ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ 7.08 เปอร์เซ็นต์ โดยตรงนี้เองค่ะ ทางด้านนายแสวง บุญมีเพิ่นก็ออกมาบอกว่า ผู้ออกมาใช้สิทธิ์น้อย และก็บ่ได้ตามเป้าที่ตั้งไว้ อาจจะเป็นเพราะว่าจัดการเลือกตั้งในวันเสาร์ เรื่องนี้เคยชี้แจงแล้วค่ะว่ามีข้อจำกัดที่ข้อกฎหมายที่ต้องเลือกภายใน 45 มื้อนำกัน ค่ะ แล้วก็มีข้อเท็จจริงนะคะที่เกิดขึ้น พบว่ามีหกจังหวัดที่อยู่ในถิ่นทุรกันดารส่งรายงานผลคะแนน แล้วก็หีบบัตรเกินเวลาเที่ยงคืนนั่นเองของวันที่ 1 กุมภาพันธ์นะคะ ตรงนี้ก็สะท้อนแล้วว่าสิ่งที่ตัดสินใจเลือกตั้งในวันเสาร์นั้นเป็นเรื่องที่ถูกต้อง แต่ในขณะเดียวกันค่ะ ก็ได้มีการคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้ปฏิบัติหน้าที่ ซึ่งเทื่อนี้ก็เกิดเหตุนะคะ มีกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง เกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตในช่วงของการส่งหีบบัตร ตรงนี้ก็มีการแสดงความเสียใจนะคะ และก็ทาง กกต. เพิ่นก็จะดูแลตามสิทธิที่ทาง กปน. นะคะ ควรจะได้รับอีกนำค่ะ
ค่ะ มาเบิ่งรายชื่อกันแน่ค่ะ เพิ่นสรุปรายชื่อของนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด 11 จังหวัดในภาคอีสาน อันนี้ต้องบอกก่อนว่าอย่างบ่เป็นทางการให้คุณผู้ชมได้ฟังก่อนเด้อค่ะ
ค่ะ
ไปเริ่มที่จังหวัดนครพนมค่ะ จังหวัดนครพนมผู้ที่ชนะการเลือกตั้งก็คือ นายอนุชิต หงสาดีค่ะ บึงกาฬนะคะ แชมป์เก่าก็คือนางแว่นฟ้า ทองศรีนะคะ ชนะการเลือกตั้ง ส่วนมุกดาหารค่ะ นายวีรพงษ์ ทองผา อันนี้เพิ่นก็ชนะการเลือกตั้ง ศรีสะเกษก็แชมป์เก่าค่ะที่ชนะนะคะ ก็คือนายวิชิต ไตรสรณกุล ส่วนสกลนครค่ะ นางนฤมล ทรัพโสค่ะ หนองคาย นายวุฒิไกร สร้างเหล็กนะคะ ชนะการเลือกตั้ง หนองบัวลำภู นางสรัญญา สุวรรณพรหมค่ะ อำนาจเจริญ นายพนัส พันวัน สำหรับบุรีรัมย์ค่ะ ภูสิทธิ์ เล็กอุดากรนะคะ เป็นแชมป์เก่า เพิ่นก็ชนะการเลือกตั้งในเทื่อนี้นำ มหาสารคามค่ะ นายพลพัฒน์ จรัสเสถียร และกะนครราชสีมาค่ะ นางยลดา หวังศุภกิจโกศล ชนะการเลือกตั้งค่ะ
แม่นค่ะ ตรงนี้เองนะคะ ก็อย่างที่ได้ย้ำกันทุกๆเทื่อในการเว้าเรื่องนี้ ก็มีบางคนที่มีสิทธิ์แต่ว่าบ่ได้ออกไปใช้สิทธิ์นะคะ ก็อาจสิเป็นเหตุผลจำเป็นของแต่ละคนนะ ตรงนี้ก็อยากให้ออกไปแจ้งกันแน่ค่ะว่าเหตุจำเป็นว่าเป็นหยังคือบ่ได้ไปนะคะ ก็ไปแจ้งกันแน่ โดยตอนนี้ยังเหลือเวลาอีก 4 มื้อนำกันนะคะ ที่จะไปแจ้ง เพราะว่าก่อน 7 แล้วก็หลัง 7 นะคะ จั่งซั้นนะคะ เพื่อที่จะได้บ่เสียสิทธิ์ในอนาคตในเรื่องของทางด้านการเมืองนั่นเองค่ะ
ค่ะ